สวัสดี เด้อพี่น้องสวัสดีตอนสวยๆเมื่อวานนี่ก็ได้เข้ามาตัดหญ้าสวนครับนี่ครับ เพราะว่าหน้าฝนนี่มันรกครับพี่น้อง ช่วงนี้เราบ่ทันได้ปลูกหยังเพราะว่าหน้าฝน หญ้ามันหลายโพด ตัดบ่หวาดบ่ไหว ที่เราปลูกไว้ก็มีกระถินครับ กระถินริมรั้วนี่เก็บกินตลอดพี่น้องไร้สารในกระชะอม ชะอมนี่กินทั้งปีทั้งชาติเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ตะไคร้เราก็ตัดใบครับมื้อแลงจะมาตัดใบมันเสมอเสมอกันครับ รอบสวนก็ปลูกไว้หลายอย่างครับว่าหน้าแล้งก็สิบ่อึดกินครับบักหุ่ง กำลังขึ้นครับเพียงคอแล้วครับพี่น้องหลายต้นอยู่ ต้นแคเราก็ท่วมหัวครับ เมื่อวานขึ้นมาตัดหญ้าเด้อครับเด้อ ตะไคร้เราก็ตัดใบลงครับมันสูงแรงมันสูงส่ำกำแพงพี่น้อง แค่นี้แค่ขาวเด้อครับเด้อ ไปลวก กินกับป่นกับเปีย ถ้าบ่ตัดมันก็รกแรงพี่น้องย้านงูมาซนมาหยัง นี่ครับบักเขือปลูกตั้งแต่ก่อนปีใหม่พี่น้อง ลองดูพี่น้องบักเขือปลูกแต่ก่อนปีใหม่กินตลอดเลยครับบักเขือนี่ ได้เก็บกินตลอดเลยครับบักเขือ เขือกรอบครับ กำลังเป็นหน่วยเต็มเลยพี่น้องดู มื้อเช้าก็เก็บไปหลายอยู่ครับ มื้อเช้าก็เก็บไปหลายอยู่ครับบักเขือ ตะไคร้เราก็ หลายข่าก็เริ่มขึ้นกับบักหุ่งเราพี่น้อง บักหุ่งบ่ทันพอปีเดะพี่น้อง คาดว่า ช่วงสงกรานต์นี่สิ บ่อึดอยู่อึดกินหน้าแล้งนะครับช่วงเกี่ยวข้าวก็จะบ่อึดอยู่อึดกินครับ มาตั้งนี้ก็บักแข้งเลยครับเด้อบักแข้งอันนี้ก็ เฮาบ่ได้ปลูกเลยครับมันก็จะมานำ ลมมานำธรรมชาติของมันมันก็จะปลิวมานกหนูกินแล้วมันก็จะปลิวมามาเกิดครับ เมื่อวานนี่ก็ได้ตัดหญ้าระดับหนึ่งพี่น้อง ตัดหญ้าตัดเขี้ยไม้ป่านี่เป็นเป็นป่าผักอีตูเลยครับบ่ทันได้ว่ายเลยครับป่าผักอีตูนี่ครับ คาดว่ามันสิเกิดใหม่อีกพี่น้องเพราะว่ามันขูแล้ว ขูแล้วพี่น้องจะเกิดใหม่เต็มอยู่ นี่แหละพี่น้องปลูกที่ได้กินเมื่อปีเมื่อสารเราบ่ต้องไปซื้อเลยผักอีตูบ่เคยได้ซื้อจักเที่ยเป็นปีแล้วพี่น้อง แกงหน่อไม้หน่อมีแกงปูแกงปลาหมกไก่ หมกเขียดหมกปลาซิวหมกฮวก ใส่ผักอีตูได้หมดครับ หอม แต่บ่ตัดหญ้ามันก็รกพี่น้อง กะเพราเฮาก็ งามเด้พี่น้องกะเพราก็งามงามพี่น้องมาดูกะเพรา นี่ครับใบกะเพราเฮาครับ ต้นเพียงคอแล้วพี่น้อง เพราะว่าดินมันดีเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเฮาตัด กกเก่าผักอีตูออกนี่พี่น้องนี่ต้นไม้มันจะขึ้นเต็มเลยเด้อพี่น้องเพราะว่ามันหล่นลงหลายแล้ว มันหล่นลงหลายให้เลยพี่น้องผักอีตู ใบกะเพราคือกันครับ เพราะบ่ทันได้ตัดพี่น้องให้ฝนซาก่อน ใกล้ๆเกี่ยวข้าวเราจะสิตัดออก ให้มันเกิดใหม่พี่น้อง มาดูกะเพราพี่น้องบ่ได้โม้เด้อครับเด้องามแฮงเก็บกินหมดปีครับบ่ได้ซื้อจักเที่ยพี่น้องแต่เฮ็ดสวน ผักสวนครัวรั้วกินได้เขาว่า มาทางนี้ก็มะละกอพี่น้องดูนี่ นี่ครับมะละกอลองดูพี่น้อง มะละกอพันธุ์เตี้ยเด้ครับนี่ครับลองดูนี่ กำลังเป็นหน่วยใหญ่ครับอีกจัก เดือนหนึ่งนี่ก็สิ เต็มเลยครับสามสี่ต้นนี่ครับเมื่อวานเนี่ยตัดหญ้าไปไปถึงต้นนึงหักพี่น้องโอ้ยเสียดายอยู่ หลายต้นอยู่ครับมะละกอ นี่นะครับถ้าเฮาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนปลูกผักปลูกหญ้ามันก็ได้อยู่ได้กินบ่ได้ซื้อบ่ได้หาครับ กินนำฮั้วนำสวนเฮาบ่ได้ซื้อบ่ได้หาลดค่าใช้จ่ายบ่น้อยได้พี่น้อง นี่ก็มะเขือพวงครับนี่มะเขือพวงบักแข้งพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นบักแข้งเดี๋ยวไล่น้ำได้พี่น้องนี่ ก็ สิครบปีแล้วพี่น้องตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วครับ นี่มันก็งำต้นไม้เขาเจ้าที่เขาเจ้าต้นไม้บ่ได้มาตัดลงมันงำพี่น้อง ได้สิได้มาตัดลงอยู่ มันงำต้นไม้มันก็เลยเป็นภูมิ มะละกอต้นนี้ก็บ่ทันได้เป็นหน่วยพี่น้อง ต้นแค่เฮานี่ก็มีหลายเลยครับแค่เตี้ยพี่น้องกำลังปรุงยอดเต็มเต็มเลยครับ แต่บักเขียนี่ก็สิก็สิครบปีแล้วครับเด้อเก็บกินตลอดครับบักเขีย ดูครับพริกขี้หนูสวนพี่น้อง เผ็ดเผ็ดจี๊ดจี๊ดได้พี่น้องเนี่ยพริกขี้หนูสวนเฮาเนี่ยกินหมดปีครับนี่ปลูกที่เดียวพี่น้อง นี่ครับพริกขี้หนูสวนทั้งนั้นเลยพี่น้องมาดูพี่น้อง ดกได้ครับนี่ ดกครับ นี่แหละพี่น้องของแท้พริกขี้หนูสวนนี่มึงดูนี่นี่ของแท้ครับนี่ เม็ดเดียวนี่ออกหูเลยครับนี่ กินกับแหนม กับส้ม เมื่อวานก็ได้มาตัดหญ้าให้ ตำน้ำพริกกะปินี่ต้องมีพริกขี้หนูสวนนะครับเด้อพริกขี้หนูสวนใส่มันจังใจ ดกหญ้าให้จักหน่อยพี่น้อง ลกหญ้าแล้วใส่ปุ๋ยครับ ลองดูพี่น้องพริก พริกขี้หนูสวนมองดูครับนี่ นี่นะครับของแท้พี่น้อง ปลูกไว้ทีเดียวกินหมดปีแล้วครับเด้อ เมื่อวานได้ก็มาตัดหญ้าครับ ผักชีฝรั่งพี่น้องผักหอมเปรย์ หญ้ามันหลาย แต่ปลูกไว้มันก็บ่อึดอยู่อึดกินนะพี่น้องเด้อทุกสิ่งทุกอย่างเราปลูกไว้ ก็บ่ได้ซื้อครับ ประหยัดกระเป๋าเราบ่น้อยครับพี่น้อง เราบ่ได้ซื้อบักเขือบักพริก เป็นปีเลยเด้ครับผักอีตู ขิงข่าตะไคร้เราบ่ได้ซื้อมาเป็นปีแล้วครับ เพราะว่าเราปลูกไว้แล้วเราบ่อึดอยู่อึดกิน ลงหญ้าให้จักหน่อยเด้อครับเด้อ นี่นะครับของแท้พริกขี้หนูสวนเมืองเด้อพี่น้องเด้อนี่ เผ็ดๆครับนี่ ตำน้ำพริกกะปิอยากให้มันแสบมันหอมนี่เอาพริกขี้หนูสวนไปใส่ครับพี่น้อง กะคุ้มอยู่ครับปลูกทีเดียวกินหมดปีครับปลูกตั้งแต่เดือนพฤศจิกา ปีที่แล้วครับตอนนี้ ในอยู่เฮากินเฮาก็เริ่มใหญ่บักฮุ่งบักหอยบัก เขียบักแข้งบักพริกกับกินตลอดตะไคร้ข่า ผักอีตูครับผักชะอมผักแค่ มีหมดพี่น้อง น้ำหัวน้ำสวนมาดูครับเพิ่งตัดหญ้าว่านนะครับเด้อ ก็สิ เอาบักเขียมาลงอยู่ครับ เดี๋ยวบักเขียมาลงอีกพี่น้อง เอาบ่ได้กินปีใหม่พอดี คลิปนี้มุ้ยยังหลายเลยพี่น้องเด้อหลังจากตัดหญ้าแล้วก็มาถ่ายพี่น้องเมืองสวนเฮาเป็นจังได ครับ ผักเข้าในสวนเฮานี่บ่ได้ซื้อจักเที่ยพี่น้องมาเก็บกินตลอดเลยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาเมืองครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ นี่แหละครับ ผักในสวนเฮายังมีกินตลอดปีตลอดชาติครับ